หนึ่ง อ้าว พร้อมบัดนะครับ กำลังตำบักหุ่งนะครับ หลังจากตำแล้วเฮา เป็นจั่งใดครับรสชาติครับผม
เลิศ ไผบ่ได้กินครกนี่เสียใจว่ะ
ครับ มื้อนี้เฮามาพบกับเชฟตาครับผม
ใครไม่ได้ชิมครกนี่เสียใจ
เฮาต้อง
ได้ก็ไม่พูดว่าน้ำลายไหลนะบ่
เฮาต้องแซงหน้าเชฟแบงค์ครับผม
แม่นบ่
ถ้าไอ้บ่าวเฒ่าต้องอายครับผม คุต่อไปเนี่ยจะมีจุเด้อบัดครับผม แน่ นี่ครับ ตำบักหุ่งครับผม
อีสานพาสวง
ว้าย บ่แม่นเด้อ เชฟตาพาเพลิน
เออ จังไงเพชรนี่ก็ล่ำวะ
ง่ายเลยครับผม บ่ตัดดอกก็เลี้ยวๆ แล้ว ไป จบเลยเทปหนึ่ง
จบคลิป จบคลิป